สวัสดีค่ะ ช่อง Lanin Cha สี่สองแปดเก้า ยินดีต้อนรับ พบกับคลิปการดูดวง สิบ เรือน ทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แปลกใจใช่ไหมคะ ทำไมถึงกลายเป็น สิบ เรือนประจำเดือน เพราะว่าหลักใหญ่ใจความเลยคือหมอขาดความพร้อมในการที่จะทำคลิปแบบรายปักอะค่ะ เพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันพัง หมออัดคลิปด้วยโทรศัพท์นะคะ มันทำงานไม่เสถียรเหมือนเดิม ส่วนหนึ่งมันน่าจะเกิดจากความเก่าของมันนะคะ แล้วเวลาอัพคลิปลงไปส่งผลให้คลิปสะดุดบ้าง ค้างบ้าง มีเสียงไม่มีภาพจอมืดจอดำอะไรพวกนี้ หมอก็เลยต้องลดการใช้งานของมัน เพราะว่าไปซ่อมไปอะไรแล้วมันก็คงสภาพมันป่วยแล้วมันคงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะค่ะ ก็ต้องรอให้เก็บสตุ้งสตังค์ซื้อใหม่นะคะ รอหน่อยนึงนะ <laughs> เพราะว่าทำ YouTube เนี่ยไม่มีรายได้นะ ในกฎของ YouTube นะคะ เขาจะให้สะสมยอดเงินน่ะ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ก็ถึงจะโอนเข้าบัญชีให้ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ก็คือ สามพัน บาทนะคะ หมอใช้เวลาสะสมให้ครบร้อยดอลลาร์น่ะ หกเดือนเลยนะคะ กว่าจะได้ร้อยดอลลาร์ เร็วที่สุด สาม เดือน ได้ร้อยดอลลาร์ ได้ สามพัน บาท ดังนั้นสบายใจได้ ดูคลิปช่องเนี้ย โฆษณาแทบจะไม่มี เพราะช่องที่ไม่มีคนนิยม เขาไม่เอาโฆษณามาลงให้เปลืองตุ้มเขาละค่ะ ดังนั้นหมอนินจึงเป็นช่องที่ไม่ค่อยมีโฆษณาให้ดู เพราะอยู่นอกสายตาของโฆษณา และถ้าหากมันฟลุกมีเข้ามาจริงๆ รบกวนอย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ <laughs> ให้ได้เก็บสตางค์ซื้อมือถือก่อน มันจะได้ทำคลิปได้ภาพใสสวยกว่านี้ เพราะว่าโควิดเนี่ยคุณลำบาก หมอดูก็ลำบากเหมือนกัน ไม่ได้สะดวกสบายเหมือนเดิมแล้ว อะไรๆมันเปลี่ยนไปเยอะเลย อ่ะ เข้ามาสู่เรื่องดวงกัน ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนวันศุกร์ นั่นก็คือ The Hermit อารมณ์ความรู้สึกของคนวันศุกร์ ดูจะเหมือนนิ่งๆเงียบๆนะคะ เขาเรียกว่าช่วงดิ่งหรือเปล่า ถ้าท่านใดที่มีปัญหาอาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณปลีกวิเวก ไม่มีปัญหาแต่ฉันไม่อยากเจอใครอยากอยู่เงียบๆคนเดียว อยากทบทวนอะไรบางอย่าง หรือบางท่านอยู่ในช่วงของการเข้าคอร์สอบรม หาความรู้เพิ่มเติม ติดอาวุธทางปัญญาให้ตัวเอง เพราะเมื่อ The Hermit มาสถิตกับใคร ถ้าไม่ไปบวชไปเรียน หาความรู้เพิ่มเติม ก็จะดูหงอยๆซึมๆ มีความรู้สึกโหวงๆในใจ ทั้งๆที่มีคนลายล้อมนับร้อยนับพัน แต่กลับเหมือนรู้สึกตัวเองอยู่คนเดียว มาดูด้านการเงินบ้างค่ะ ตำแหน่งการเงินขึ้นแปดเหรียญ ก็เรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สำหรับท่านใดที่ รอเงินฟุกๆรอเงินตกตกเบิกใดๆ เงินนั้นกำลังจะมาถึงนะคะ แล้วถ้าท่านใดที่ถามว่ามีโชคมีลาภไหมถ้าแปดเหรียญมานี่พอให้ได้เห็นนะคะให้เสี่ยงกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ชายหรือว่าผู้ใหญ่หญิงสูงวัยก็ได้อย่าหุ้นกับใครนะคะจะไปซื้อกับเพื่อนกับอะไรอย่างนี้ไม่โอเค กระมิดกระเมียนซื้อแอบแอบซื้ออย่าแบบเดี๋ยวเลขเคลื่อนอะไรประมาณนี้นะคะมีโชคอ่ะสิบหกมิถุนาเนี่ยเออสิบหกมีนาเนี่ย พอกรุบกริบไม่เยอะไม่มาก มาดูเรื่อง ดิวงานประสานงานสื่อโซเชียลงานออนไลน์เป็น The Moon เขาเรียกว่าใครที่ทำงานจับด้านนี้เนี่ยอาจจะดู คาดคะเนอะไรไม่ได้สถานการณ์อาจไม่นิ่ง อ่าหวังว่า จะเป็นอย่างนี้อ่าถ้าหากใครดิวงาน นัดกันไว้วันจันทร์อาจจะเลื่อนไปอังคารพุธพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยความไม่นิ่งมันเกิดขึ้นเช่นนัดหรือไม่เช่นนั้นก็เร็วขึ้นนัดวันจันทร์เปลี่ยนเลยไปวันอาทิตย์ขาดความพร้อมร้อนรนไปหมดวุ่นวายไปหมดหรือบางทีมีการยกเลิกนัดเมื่อเป็น The Moon น่ะคือความผิดพลาดคลาดเคลื่อนมันเกิดขึ้นทั้งคนที่ทำงานด้านดีลงานประสานงานคนปล่อยคอนเทนต์แล้วก็คนขายของออนไลน์นะคะคุณก็ไปหาวิธีการจัดการเลยว่าจะทำอย่างไรให้เขาไม่เบี้ยวเราแบบ เมื่อเบี้ยวแล้วฉันต้องได้ค่าทดแทนน่ะ ตำแหน่งนี้คือเอกสารสัญญาขึ้นหนึ่งถ้วยนะคะเอกสารสัญญาสำคัญจะช่วยเหลือคุณได้และถ้าคุณจัดการกับตรงความไม่แน่ไม่นอนเนี่ยในความไม่แน่ไม่นอนไม่ได้เรียกว่าคุณจะกินแห้วจนไม่มีอะไรเข้ามือเลยนะคะมีสี่ไม้เท้ามี The World เอ่อมี Wheel of Fortune มีเรื่องดีๆเข้ามาอยู่แต่ในระหว่างเส้นทางมันจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆแต่สั่งออเดอร์มาแล้วอาจจะมีกำลังจะทำจบการสรุปยอดให้ ขอเลขที่ส่งเลขที่บัญชีขอที่อยู่ส่งอาจจะมีความเปลี่ยนแปลงขอลดได้ไหมขอเพิ่มได้ไหมขอเลื่อนอย่าเพิ่งส่งอะไรได้ไหมมันจะมีความไม่นิ่งเกิดขึ้นนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะ ภาพรวมก็ยังมีอะไรเข้ามืออยู่แต่ขอให้ทำใจ รับกับความไม่นิ่งของมันให้ได้โดยเฉพาะ ต้องมีเอกสารสัญญามี ใบสั่งซื้อมีใบสั่งงาน ให้ดี ส่วนคนที่ปล่อยคอนเทนต์ ดู ช่วงจังหวะดีๆนะคะ ความลับอย่า เขาเรียกว่าอย่าแพร่งพรายอย่าทำให้สิ่งที่เราทำอ่ะ หลุดรอดออกไปเพราะมันเขาเรียกว่าจะมีเรื่องปาดหน้าเค้กเกิดขึ้น คนที่ปล่อยคอนเทนต์แตกต่างนะทั้งๆที่เป็นไพ่ใบเดียวกันแตกต่างกับคนที่ดีลงานประสานงานนะคะ กับคนค้าขายออนไลน์มันแตกต่างกัน เพราะไพ่นี่แทนการทรยศหักหลังคนปล่อยคอนเทนต์คนทำคอนเทนต์น่ะถ้าหากจะถูกทรยศหักหลังอย่างเดียวคือความลับมันไม่ มันถูกเปิดเผยมีคนมาก๊อปงานคุณมีคนมาเลียนแบบคุณแล้ว ของก๊อปเกรด เอ ออกก่อนออกก่อนของต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีเรื่อง ทำให้เซอร์ไพรส์ตรงนี้แต่ถามว่าถ้าคุณจัดการดูแลให้ดี มี กระบวนการที่ดีมีการปรับเปลี่ยนบางทีอาจจะไม่แรงถึงขนาดถูกตัดปาดหน้าเค้กก็ได้นะคะอาจต้องมีการปรับแก้ ก็ขอให้ทบทวนให้มากมีความมั่นใจเพราะพวก The Moon เนี่ย ถ้าหากทำงาน create อะไรข้อเสียคือละล้าละลัง ขาดความมั่นใจ ถ้าคุณจัดการด้วยสติปัญญาดูดวงอย่าบอกว่าอู้ดวงมันบอกว่าเป็น The Moon อ่ะพังอ่ะปังพินาศแน่เลยชีวิตฉันไม่มนุษย์กำหนดได้เขาบอกว่า เกิดจากความละล้าละลังทรยศหักหลังปาดหน้าเค้กวางแผนสิก็อย่าให้มันเปิดเผย อย่าปากเปราะ ใครไม่ใช่คนในทีมงานก็ไม่ต้องบอก รู้จักเลือกใช้คน มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่จะทำ มีความชาญฉลาดในการตัดสินใจที่จะเลือกผู้ร่วมงาน เพราะเมื่อ The Moon เนี่ยมาสถิต ในตำแหน่งงานไหนเขาเรียกว่าเหมือนมีม่านบังตามีบาเยียอะไรบางอย่างมาบังทำให้ไม่เห็นความจริงดังนั้นถ้าคุณมีสติคุณอยู่กับสถานการณ์จริงคุณไม่หลอกตัวเอง ไม่สปอยตัวเองคุณจะเห็นเองอะว่าสถานการณ์จริงมันเป็นแบบไหนแล้วคุณควรจะเดินอย่างไรเนาะหมอให้กำลังใจนะอย่าท้อนะอย่าขาดความเชื่อมั่นนะ The Moon ถ้าจะพังพังเพราะความเชื่อมั่น พังเพราะเอกมโนโทจินตนาการจินตนาการเรื่องยังไม่เกิดคิดฟุ้งไปเรื่อยฟุ้งไปจนไม่ยอมทำอะไรเลยในที่สุดก็แปลก มาดูคนทำงานประจำบ้างอาจจะให้เวลากับเรื่องตรงนี้หน่อยนะเพราะคนปล่อยคอนเทนต์เนี่ยเขาจะแตกต่างคนอื่นมาดูคนทำงานประจำงานรูทีนถือว่าขั้นใดที่รอการโปรโมทตำแหน่งหน้าที่ดับบรรจุไหมอะไรไหมถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆหน้าที่การงาน จะโดดเด่นจนเพื่อนร่วมงานอาจจะหมั่นไส้หมั่นเคี้ยวเกิดการติฉินนินทาเพราะไพ่ตำแหน่งนี้แทนสหัชชะแทนญาติพี่น้องเพื่อนฝูงถูกติฉินนินทาถูกจับผิด กล่าวร้ายให้โทษอย่าแคร์ค่ะ คำพูดคนไม่สามารถทำให้เราตกต่ำได้นอกจากเราเอามันมาใส่ใจ วิธีที่จะทำให้คำพูด คนอิจฉาริษยาอกแตกตายนั่นก็คือ จงใช้ชีวิตให้ดีขึ้นทุกวัน จงใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขคนที่ริษยาจะตายลงด้วยใจของเขาเองไม่ใช่เพราะเรา ถือว่าหน้าที่การงานโอเค the best ดีมาก เรื่องอุบัติเหตุไม่เห็น ท่านใดที่จะติดต่อสถาบันการเงิน รีไฟแนนซ์อะไรก็ตามนะคะ มี Wheel of Fortune และตำแหน่งนี้เป็นแปดเหรียญอีกต่างหากตำแหน่งกระดุมพระ ถือว่าจะประสบความสำเร็จนะ ติดต่อสถาบันการเงิน จะได้รับการตอบรับที่ดี สุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรน่าห่วงไม่ว่าจะเป็นลูกหลานบ้านเครือ อุบัติเหตุไม่มีไม่เห็นนะคะ ระวังอย่างเดียวคนติฉินนินทาคนที่อยู่รอบตัวเพื่อนร่วมงาน เมาส์มอยหอยสังก็เป็นปกติมีใครไม่ถูกนินทาบ้าง มาดูเรื่องความรัก ท่านใดที่มีคนรักคู่ครองคนคบคนคุยที่ชัดเจน ถือว่าความรักเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีนะคะ คู่รักคู่ครองมีความเข้าอกเข้าใจ ถ้าจะมีปัญหาก็คือเจ้าชะตาคนวันศุกร์เองมีความรู้สึกหน่อย มีความรู้สึก เอ่อ เหมือนขาดพลังใจอะไรบางอย่าง ถ้าหากมีอะไรเปิดอกคุยกันดีๆนะ เปิดอกคุยกัน เพราะตำแหน่งคู่รักเนี่ยเป็นอัศวินถือเหรียญ เอ่อ ถือถ้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นทั้งเพื่อนคู่คิดมิตรคู่กายนะ ถ้าจะมีปัญหาอย่าไปคิดวนอยู่ในอ่างคนเดียว ให้ระวังเรื่องคำพูดนะคะ เพราะมันมี The Tower มีสามดาบเกิดขึ้นให้ระวังเรื่องคำพูด ตัวเจ้าชะตาเองคนวันศุกร์เองต่างหาก ถ้าหากจะมีปัญหาเกิดเพราะความใจร้อนหึงหวงหวาดระแวง แล้วก็กระทบกระทั่งกันด้วยคำพูดคำจา อาจจะไปฟังคนอื่นมาก ให้ระวังว่าไอ้ข่าวล่ำลือเล่าอ้างอะไรบางอย่างที่ขาดข้อมูลที่แท้จริง จะทำให้กระทบเรื่องคู่รักนะ เพราะเมื่อเป็นอัศวินถือถ้วยเนี่ย ตำแหน่งคู่รักเป็นอัศวินถือถ้วย เขาเป็นคนมีเสน่ห์ในตัวเองนะ ใครๆก็อยากเข้าหา ถ้ามันจะมีปัญหาก็แค่ตรงนี้ แล้วตำแหน่งอริเป็นหนึ่งดาบ หนึ่งดาบมันแทนคำพูดคำจาอยู่แล้ว อย่าให้ใช้ อ่า อย่าให้คำพูดเชื่อดเฉือนกัน เพราะอนาคตบอกแล้ว ถ้าหึงหวงแล้วใช้คำพูดรุนแรง สถานการณ์จะแย่ เพราะตัวคุณเองก็มีความพร้อมที่จะคิดไปในทางที่ ที่แย่อยู่แล้วอะ ถ้าท่านใดที่เคยมีปัญหากันมาก่อน เป็นช่วงที่ต่างคนต่างอยู่ เหมือนถอยความสัมพันธ์ จริงๆแล้วคู่รัก เขาก็พร้อมที่จะ เขาพร้อมที่จะเจรจา เขาพร้อมที่จะพูดคุยอะค่ะ มันสามารถคุยกันได้ ตกลงกันได้ แต่ปัญหาใหญ่คือตอนเนี้ย อะไรพูดมาก็จะผิดหู ส่วนหนึ่งเกิดจากความน้อยใจ พอน้อยใจเสร็จก็แสดงออกที่ไม่ดี ยังไงขอให้ใช้สติควบคุมชะตาชีวิตนะคะ อย่าปล่อยให้ชะตาชีวิตมันเป็นแบบก็ชะตาเป็นแบบนี้ ฉันก็จะเป็นแบบนั้นไม่ได้นะเขามันเราควบคุมชีวิตเราเองได้นะ เนี่ย อย่าปล่อยให้มันเป็นตามดวง ถามว่ามันจะเกิดขึ้นตอนนี้ไหม ปลายเดือนน่ะจะทะเลาะกันน่ะ ราวๆวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ขึ้นน่ะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ราวๆนี้แหละ สิบหก สิบเจ็ด อาจจะเริ่มทะเลาะ ยี่สิบ ทีนี้ไปกันใหญ่เลยนะ อย่าปล่อยให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะคะ เราดูแลแล้วเราจัดการได้ ถ้าหากถึงเวลานั้นแล้วมันจะต้อง ฟิวจะขาดน่ะ เดินออกนอกบ้าน ไปหาอะไรเย็นๆกิน แล้วก็อย่าลืมถือติดไม้ติดมือมาฝากเขาด้วย จะได้เป็นการ เชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ชีวิตคู่มันจะได้ยืนยาว ส่วนคนโสดถามว่าจะมีความรักใหม่ดีๆเข้ามาหรือไม่ มีเข้ามาค่ะ มีเข้ามาให้เลือก หลายคน ระวังว่า รถไฟจะชนกัน เขาจะมีความหึงหวงเกิดขึ้น จับผิดกัน แล้วจะมองว่าคุณจับปลาหลายมือ ส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากคุณ พูดน้อย คุณรู้สึกเหนื่อยๆ ไม่ชัดเจน แต่ก็ยังให้กระบวนการของการ ช่วงเวลาของการเลือกเกิดขึ้นน่ะ มันเลยทำให้คนหนึ่งเนี่ย เมื่อมี The Chariot เกิดขึ้น มันจะมีเรื่องของการช่วงชิง แล้วคนที่มาก่อน จะเจอคนที่มาทีหลังเล่นบท เขาเรียกว่า ชิงรักหักสวาทกัน เดี๋ยวจะได้ทะเลาะกัน เพราะ คิงถือดาบมา The Tower สามดาบมาเนี่ย มันจะเป็นประเภทว่าหึงหวาดระแวงแล้วใช้คำพูดไม่ดี ทีนี้แหละเดี๋ยวจะได้ทะเลาะกัน ตัดสินใจเลือกดีๆนะ จะเลือกใคร ตัดสินใจให้ชัดเจน แล้วทุกอย่างมันจะลงตัว เพราะคนที่คุณคบอยู่เนี่ย เขาอาจจะดูนิ่งๆ พูดน้อย แต่เขาก็จริงใจ เป็นช่วงเวลาที่มีแต่คนที่ จริงจังเข้ามาหาคุณน่ะ คนโสด เลือกดีๆกันแล้วกันนะคะ ไปทำบุญอะไรดี The Moon มาอย่างนี้ The Tower เสริมมีสามดาบด้วย สร้างโบสถ์สร้างวิหารศาลาการประเรียนสร้างสิ่งปลูกสร้างที่เป็นสาธารณประโยชน์ บริจาคเลือด แล้วก็ อาจจะไป ชำระหนี้สงฆ์จ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบนี้ก็ ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไปเสริมดวงดู ฟังมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะดีไลน์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ และที่สำคัญกรุณาจองคิวล่วงหน้าด้วยนะคะ แฟร์ๆกันเลย ดูดวง ดูคลิปนี้เสร็จแล้ว กดแชร์เป็นค่าครูให้หมอนินหน่อยนะคะ ช่องจะได้อยู่ได้ คนทำงานนะคะ ต้องการพลังใจ ส่งกำลังใจให้กันหน่อย หนึ่งแชร์ของท่านก็คือกำลังใจให้กับหมอนินค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ